ที่ดินติดบึงน้ำขนาดใหญ่ในวงแหวนรอบสามนะครับทำเลดีพื้นที่สวยๆได้วิวสวยๆวิวน้ำนะครับเข้าจากถนนหลักประมาณหนึ่งกิโลทำเลดีเดินทางสะดวก สำหรับแปลงนี้นะครับเป็นที่ดินแปลงใหญ่คุณผู้ชมเนื้อที่เก้าไร่ยี่สิบห้าตารางวานะครับราคาขายเหมาทั้งหมดนะฮะหกสิบห้าล้านบาทแปลงนี้แปลงสวยนะครับลักษณะรูปที่ดินเป็นรูปตัว L นะเพราะว่าในฝั่งที่เป็นส่วนเว้านั้นจะติดกับตัวบึงน้ำขนาดใหญ่ ในส่วนของตัวบึงน้ำถ้าหากคุณผู้ชมจะซื้อด้วยก็ได้เหมือนกันนะครับมีพื้นที่อีกสิบไร่นะฮะถ้าในส่วนของตัวที่ดินเปล่านะครับเก้าไร่ยี่สิบห้าตารางวาบวกบึงน้ำด้วยก็อีกสิบไร่นะครับอันนั้นก็ราคาจะถูกนะฮะแต่ในส่วนที่เราขายในคลิปนี้ก็คือตัวเก้าไร่ยี่สิบห้าตารางวานะครับหกสิบห้าล้านบาท ตัวทำเลที่ตั้งนะครับอยู่ตรงวงแหวนรอบสามใกล้ๆแยกหลุยนะคุณผู้ชมแปลงนี้ถือว่าเป็นแปลงใหญ่เหมาะสำหรับทำจัดสรรทำพูลวิลล่าขนาดใหญ่ได้นะครับใกล้ๆมีโรงเรียนนานาชาติเปิดใหม่ของออนซิลินด้วยฉะนั้นถ้าหากคุณผู้ชมอยากจะได้ที่แปลงสวยๆนะหายากแล้วโซนนี้นะครับและยิ่งแปลงนี้ได้บึงน้ำขนาดใหญ่ด้วยทำเป็นวิลล่าริมน้ำย่อมได้เช่นกันนะครับโซนนี้ราคาที่ดินนะครับราคาซื้อขายตารางวาหนึ่งก็ไป สองหมื่น แล้วนะคุณผู้ชมราคาสูงมากๆเลยแล้วก็ตรงนี้จุดเด่นอีกอีกอย่างหนึ่งก็คือจะมีถนนที่ตัดใหม่นะครับจากตัวแถวพายัพนะฮะทะลุจนถึงสันกำแพงเลยฉะนั้นแปลงนี้จะใกล้สี่เลนมากๆนะครับคุณผู้ชมรูปร่างที่ดินเป็นแบบนี้เลยคุณผู้ชมสามารถสร้างวิลล่าริมน้ำได้หลายหลังเลยนะคุณผู้ชมจัดสรรเป็นโครงการใหญ่ๆได้สบายนะฮะ ตัวทางเข้าออกนั้นสะดวกครับมีน้ำมีไฟทุกอย่างนั้นครบนะคุณผู้ชม จะทำเป็นรีสอร์ทขนาดใหญ่ก็ได้เหมือนกันนะฮะ โดยโซนนี้นะครับเป็นฝั่งที่อยู่ทางทิศตะวันออกของตัวเชียงใหม่นะครับโซนนี้น้ำไม่ท่วมคุณผู้ชม ตรงนี้ก็ไม่ต้องถมเพิ่มแล้วนะครับแค่ปรับพื้นที่ก็สามารถใช้งานใช้ประโยชน์ได้แล้วนะฮะ ให้ผู้ชมดูบรรยากาศนะในส่วนที่เราเห็นตรงนี้ทั้งหมดนะครับเป็นที่ราบขนาดใหญ่มีต้นไม้บางส่วนนะครับที่สำคัญตัวบึงน้ำนั้นเป็นน้ำใสๆมีน้ำตลอดนะฮะเพราะโซนนี้น้ำดีดินดีอุดมสมบูรณ์นะครับสูงกว่าในเมืองพอสมควรเวลาฝนตกน้ำเยอะๆนะน้ำก็จะระบายเข้ามาในฝั่งในเมืองในตัวแม่น้ำปิงนะครับฉะนั้นโซนนี้น้ำไม่ท่วมนะคุณผู้ชมย้ำอีกครั้งนะฮะ นี่คุณผู้ชมตรงที่เราเห็นตรงนี้เนี่ยใช่ทั้งหมดเลยนะครับ บรรยากาศโดยรอบนั้นเป็นบึงน้ำนะ แล้วก็ใกล้ๆนะครับก็มีหมู่บ้านจัดสรรเริ่มขึ้นมาประมาณหนึ่งแล้วนะครับ อนาคตโซนนี้ถือว่าเป็นโซนเมืองขยายเลย ถ้าคุณผู้ชมมีงบเยอะนะครับซื้อเก็บทั้งแปลงก็ได้นะครับหรือถ้าไม่ไหวก็ซื้อแบ่งกันได้ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับแปลงนี้แปลงสวยๆ เก้าไร่กว่านะครับวันนี้ไปแล้วนะครับทุกคนสวัสดีครับ